ได้แล้วนะตรงนี้นะ นี่ เพราะฉะนั้น การเขียน เรื่องการลงอิตถีลิงค์ชตกะปัจจัยคัมภีร์นี้ แสดงไว้ทีหลัง ส่วน ปทรูปสิทธิ แสดงไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็ ตั้งเป็นนาม ทำการประกอบรูปศัพท์ ในลิงนั้นๆเลยนะถ้าลง R ก็แสดงว่าเป็น R อิทธิลิงชตกาปัจจัยใช่ไหม ก็เป็น อาการัน ถ้าลง E อิทธิลิงชตกาปัจจัยก็เป็น อีการัน ถ้าเป็น อินี อิทธิลิงชตกาปัจจัยก็เป็น ก็อีการัน ทีนี้ชื่อนะไอชื่อ ทำไมตั้งชื่อมันทำไม ทวนนิดนึงตั้งชื่อมันทำไม อาชื่อคะ อิวนะอุวนะชื่อปะตั้งมันทำไม ก็มันจะมีประโยชน์นะครับประโยชน์ในการ ให้สำเร็จรูปศัพท์ กับ ให้รู้ว่าเป็น ศัพท์ที่เป็นอิทธิลิง ก็คือตั้ง อิวนะและอุวนะชื่อว่าปะ ก็มีประโยชน์เพื่อให้รู้ว่าเป็นศัพท์อิทธิลิง และมีประโยชน์เพื่อให้สำเร็จรูปศัพท์ด้วยสังเกตนะเวลา เขาตั้ง ชื่อเรียบร้อยแล้ว จะมีการ สร้างคำศัพท์ หรือประกอบรูปศัพท์ใช่ไหม ถ้าไม่ตั้งแสดงว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหม ตรงนี้ ก็ยังรวบรวมเลยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนคะนี่ แตกต่างกันนิดนึงเหมือนก็มีต่างก็มีคือถ้าเหมือนกัน คือมีประโยชน์ในการให้สำเร็จรูปศัพท์ แต่ว่าไม่มีประโยชน์เพื่อให้รู้ว่าเป็นอิทธิลิงเพราะว่า อาอิทธิลิงโชตกาปัจจัยปรากฏโดยความเป็น อิทธิลิงชัดเจนอยู่แล้ว แค่นี้นะ ประโยชน์ของเขามีอย่างนี้นะ ก็ดีนะเวลาเรา มีเหตุผลนะ มีเหตุผลแต่ละที่แต่ละที่นะมันก็จะทำให้เราเข้าใจ หลักภาษายิ่งขึ้น ถ้าใครอยากจะ ไม่ต้องเรียนมากนะ พูดได้เลยครับพูดทุกวันเนี่ยแหละ พูด ผมไม่สบายผมต้องการนู่นนี่ว่าไป ยังก็ใช้ได้ก็ มีประโยชน์ แล้วก็จะเร็วด้วย เราเรียนไม่ใช้ก็ลืมหมดนะ ทีนี้มาดูนะครับ สำหรับ เนื้อหา ในคัมภีร์วันนี้เรียน สองสูตรนะ สองสูตรทีเดียวนะ มาดูเนื้อหาต่อ จากครั้งที่แล้ว เมื่อเราเรียน การตั้งชื่อ อิทธิลิง อยู่สองสูตรใช่ไหม หนึ่งก็คือ <coughs> อาโคใช่ไหม ตั้ง อาชื่อคะนะครับในอิทธิลิง ส่วน เตอิทธิกยาโป วันนี้เราจะมาตั้งชื่อ ในอิทธิลิงครับ อิวนะและอุวนะชื่อว่า ปะครับ รติ หลังรติใส่อิติ ไม่ใช่ดิ ขึ้นเมื่อ เมื่อวันแปลไหมกัญญาใส่อิติลิงเคไหม ไม่ใส่เนาะ แปลเลยครับ รตินี่เป็น ปฐมาวิภัตติเอก วจนะครับ แล้วก็ลง สิลบสิครับ สิโรโป อันว่าการลบสิวิภัตติโหติ ย่อม มี หรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ รติก็ใส่ อิติ ลิงเค ทิเต ลิงเคคันเมื่อ นามศัพท์อิติว่ารติอิติดังนี้ ทิเต ดำรงอยู่แล้ว ลิงเคคันเมื่อ นามศัพท์อิติว่ารติอิติ ดังนี้ทิเต ดำรงอยู่แล้ว ก็คือตั้งนี้ พอตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ลงสิ สิโรโป อันว่าการรบสิวิภัตโหติย่อมมีด้วยสูตรว่า เสสโตโลปังคสิปิ เสสโตโลปังคสิปิครับ ไปอีกรอบหนึ่ง ลิงเคขันเมื่อนามศัพท์อิติว่ารติอิติดังนี้ทิเตดำรงอยู่แล้วสิโรโปอันว่าการบสิวิภัตโหติย่อมมี หรือว่า วิหิโต ถูกกระทำแล้ว ได้ไหม ได้นะ คล้ายๆกันนะก็คือลบสิด้วย เสสโตโลปังคสิปิครับ เพราะนั้นเรากำลัง สร้างคำศัพท์ บทนี้นะ รติปัทมาวิภัตเอกา วจนะครับ บริกรรมครับ รติศัพท์เดคือรติรังรติลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทวธมารบสีวิภัตด้วยเสสโตโรปังคสีปิสำเร็จรูปเป็นรติแปลว่าอันว่ารติรติศัพท์เดคือรติรังรติลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทวธมาตั้งสี รบสีวิภัตด้วยเสสโตโรปังคสีปิสำเร็จรูปเป็นรติแปลว่าอันว่าราตรี ใจลอยนั่นเลยจะมั่วเลย อาตมานะครับเต อิทิยาโปติ อิทิยะ มิวันนุวันนานังปะสัญญา ตรงนี้ หลังปะสัญญาใส่โหติหรือ วิหิตาก็ได้ ถ้าเป็นอาขยะจะไม่มีลิงนะ อาขยะเขาจะไม่มีลิงครับ ส่วนถ้าเป็นกิจนี่เขาต้องมีลิงด้วย ลิงอ่ะ อาศัยสุเตนะ ตัวนี้เป็นประธานนะ ปะสัญญาอันว่า ชื่อว่าปะ อิ วันนุวันนานังนะตรงนี้ตัดบทนะ ตรงนี้ตัดบทก่อนครับอิทิยังกับอิวนุวันนานัง อิทิยังกับ อิวนุวันนานัง แปลงนิหิตเป็นมะด้วยมัทาสเร อิวนุวนานังแห่งอิวนาระอุวนะทั้งหลาย วัตตมานานังอันเป็นไปอยู่ อิทิยังใน อิทธิริง โหติ ย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเต อิทธิขยาโปอิติดังนี้ เดี๋ยวแปลตรงนี้ด้วยนะเอาแปลตรงนี้ก่อนปสัญญาอันว่าชื่อว่าปาอิวนุวันนานังแห่ง อิวนะและอุวนะทั้งหลายวัตมานานังอันเป็นไปอยู่อิทิยังในอิทิริงโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเตอิทิขยาโปอิติดังนี้แปลวิธีตานครับปสัญญาอันว่าชื่อว่าปะ อิวนุวันนานังแห่งอิวนะและอุวนะทั้งหลายวัตมานานังอันเป็นไปอยู่อิทิยังในอิทิริงวิหิตาถูกกระทำแล้ว สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเตอิติขยาโปอิติดังนี้ ตั้งชื่อ อิชื่อปะด้วยเตอิติขยาโป สูตรนี้มีกี่บทครับ ให้ตอบใหม่ มีกี่บทครับ ให้ตอบใหม่ฟิลเอาตอบสิให้ตอบใหม่ ยืนยัน ฟันธงนะสามก็สามนะครับ ดูตัวตามมาก่อน พอบอกให้ตอบใหม่กลัวเลยอ่ะ ผิดตรงไหน ตัวตามมาคือ อิวนุวันนาตามมา ตัวนี้จะใส่ก็ได้ไหมนะ ผลติเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าแปลผลติแปลว่าย่อม เป็น อิวนุวันนาอันว่าอิวนาระ ทั้งหลายเอาแปลก่อนเดี๋ยวค่อยตัดบทนะเตเรานั้น อิทธิขยาอันเป็นชื่อของ อิทธิริงโป มีชื่อว่าปะครับผลติย่อม เป็นตัดบทครับ เตติเอกังปะทังอิติขยาติเอกังปะทังโปติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังเตติเอกังปะทังอิติขยาติเอกังปะทังโปติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังเตติเอกังปะทังอิติขยาติเอกังปะทังโปติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะ ติปัทมิทังสุตันติทัตตพัง แปลใหม่อีกรอบหนึ่ง อิวนุวันนา อันว่าอิวันนะและอุวันนะทั้งหลายเต เหล่านั้น อิทิขยาอันเป็นชื่อของอิทิริงโปมีชื่อว่าปะโหนติ ย่อมเป็น ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ เลยตัดทิ้ง แสดงว่าผมแปล ตามอาจารย์ ไปอีกรอบหนึ่ง เตอิวนุวันนาอันว่าอิวนาระอุวันนาทั้งหลายเหล่านั้นอิติขยาอันเป็นชื่อของอิทิริงโป มีชื่อว่าปะโหนติย่อมเป็น สูตรนี้มีสามบทเป็น สัญญาสูตรตั้งชื่อเฉยๆ ตั้งชื่อแล้วแสดงว่าต้องมีการ มีเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างใช่ไหมมีวิธี สำเร็จรูปต่อไปนะครับ ต่อมานะ โยโลปะทีคา โยโลปะทีคาอันว่าการลบ โยวิภัตและ การทำทีฆะทั้งหลาย หรือว่าความเป็นความเป็นทีฆะ ทั้งหลาย ผลติ ย่อมมี ลบตั้งชื่อแล้วนะ ตั้งชื่อปะด้วยเตอิทิกยาโปหลังจากอีชื่อปะลบ โยวิภัตด้วยคะปะโตจะโยนางโรโป แยกใช่ไหม ตอนแยกมาแล้วล่ะแล้วเสร็จแล้วก็เพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วทีฆะ อีเป็นอีด้วย โยสุกตานิการะโรปุสุทีคัง โยสุกตานิการะโรเปสุทีคัง อีกรอบหนึ่ง โยโลปาทีคาอันว่าการบโยวิภัตและความเป็นทีฆาทั้งหลายโหนติย่อมมีด้วยสูตรว่า ลบด้วยสูตรว่าคะปะโตจาโยนางโรโปทีฆะด้วยสูตรว่าโยสุกตานิการะโรเปสุทีคัง สำเร็จรูปเป็น รตี อาตมานะดูต่อมาครับเดี๋ยวค่อยทำทีเดียว ปะเขเท่ากับ โยโลปะทีคาภาวะปะเข ในฝ่ายไม่มีการลบโยวิภัต และความเป็นทีฆะ รัตติโย ลงโยคงโยไว้สำเร็จรูปเป็น รัตติโยต้องตั้งชื่อไหม ไม่ต้องตั้งชื่อเห็นไหม จับประเด็นแค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าตั้งชื่อปุ๊บมันต้องมี การทำอะไรสักอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงสักอย่างใช่ไหม ได้แล้วนะ เพราะนั้นจะไปได้ไวเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ยากครับ มันก็สูตรเก่าแล้วทีนี้ ไหนสูตรนะ รติสับเดคือรติล้างรติยงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาแยกเพียนาตาออกจากสระอิด้วยปุพามาโทติตามัสสารังสาเรนวิโยชาเยตั้งอิชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอิชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกตานิการะโรเปสุทีฆังนำพยนาตาปะกะกัสรีด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเปรติแปลว่าอันว่าราติทั้งหลายรติสับเดคือรติรังรติลงโยปุตมาวิภัตด้วยริงคเทปุตมาแยกเพนาตาออกจากสระอิด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยตั้งอิชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอิชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุทิคังนำมยนาตาปะกะกัสระอิด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเปรติแปลว่าอันว่าราติทั้งหลายรติสาเดคือรติล้างรติรงโยปตมาวิภัตด้วยริงคเทวตมาแยกเพียนาตาออกจากสระอิด้วยปุพามาโทเทตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยตั้งอิชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอิชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนังโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุติคังนำเมนะตาเปกะกัสระอิด้วยนะเยบรังยุเตสาเรตโรเป็นรติแปลว่าอันว่าราติทั้งหลายรติโยสับเดคือรติรังรติลงโยปตมาวิภัต ถึงคาเถปตมาสาเรตรูเป็นรติโยแปลว่าอันว่าราติทั้งหลายรติโยสับเดคือรติล้างรติลงโยปตมาวิภัตด้วยริงคาเถปตมาสาเรตรูเป็นรติโยแปลว่าอันว่าราติทั้งหลาย ตถารัปเนใส่รูปังมาครับรูปังอันว่ารูป อารัปเนในอารัปนวิภัต ตถาเหมือนอย่างนั้นเหมือนอย่างไหนเหมือนอย่างปฐมาวิภัตที่ผ่านมานี่ เหมือนอย่างนั้นนะครับก็คือมีรูปเป็นรติรติรัตติโย ทั้งนั้นต้องเชื่อมได้ก็ง่ายเนาะ คิดตามนะครับเดี๋ยวก็จะได้เอง นะปรุงนะ <coughs> เห็นรูปดำๆไหมครับ เห็นตัวไฮไลท์ไหมที่อาจารย์เขาทำอ่ะ เนี่ยรูปพิเศษเนี่ย คัมภีร์นี้จะไม่มีว่านะครับไม่มีนะ ไม่มีที่บอกอ่ะ เอาเฉพาะที่มีใช้มาก ที่มีใช้น้อย มีใช้น้อยท่านไม่แสดงนะ จำไว้นะครับเพราะนั้น เราทำแล้วใช่ไหม รติรติรัตติโย ในอารัปนะบอกว่าเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันไหม บอยเหมือนกันไหม เหมือนกันเป๊ะเลยเนาะเห็นไหม นี่เชื่อมในคัมภีร์ให้ได้นะครับดูตรงไหน ดูตรงปัทมาราเสร็จแล้วจะเข้าใจตรงไหน เข้าใจตรงทำตัวรูป ถ้าไม่ทำตัวรูปเนี่ยใช้สูตรไม่ได้เลยนะ เนี่ยแหละหัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับ การเรียนนี้นะเพราะนั้น ตอนนั้นที่รุ่นเก่าๆเขาเขียน เขาไม่มีให้ลำบากไหม แต่นี่มาแบบนี้โอ้ยง่ายไปมั้ง ต้องเขียนเองครับจำได้เลยนะ เอาเขียนนะ ต้องเขียนเองนะแต่ก่อนนะก็เขียนเลยช้าแต่ก็จำได้เลย ดูอารัปนานะครับ ทำลอยๆก่อนอ่ะ รติศัพท์เดิมคือรติรังรติลงสีอารัปนาด้วย อารัปเนจาตั้งสีชื่อคะด้วยอารัปเนสีฆาสัญโยลบสีชื่อคะด้วย เสสโตโรปังคาสีปิสาเรตโรเป็น รติแปลว่า นะราตีดูก่อนราตีข้าแต่ราตี เห ผู้เจริญนะ ต่อมานะครับรตี ศัพท์เดิมคือรติรังรติรงโยอารัปนะด้วยอารัปเนจะแยกเพียนาตาออกจากสระอิด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยตั้งอิชื่อปาด้วยเตอิติขยาโปหลังจากอิชื่อปะรบโยวิพัตด้วยข้าปะโตจาโยนางโรโปเพราะโยวิพัตที่ถูกรบแล้วทีฆาอิเป็นอิด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุทีคัง พยานาตาปวกกาสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสาเรโรเป็น ราตรีแปลว่าแน่ราตรีทั้งหลายดูก่อนราตรีทั้งหลายข้าแต่ราตรีทั้งหลายราติโยสาวเดอคือราติรังราติลงโยอารปนาด้วยอารปเนจะสำเร็จรูปเป็น โยแปลว่าแน่ราตรีทั้งหลายดูก่อนราตรีทั้งหลายข้าแต่ราตรีทั้งหลาย โอ้โหผ่านเลยนะตรงนี้ ผ่านเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม จบแล้วสอง วิภัตติ บอกแล้วไม่มีอะไรเชื่อผมไหมนี่ เราก็ไม่ต้องดูก็ได้ไหม โอ้โหเนี่ยครับอ่ะยกยอดไปที่ทุติยวิภัตติเลยนะมันเหมือนกัน ดูทุติยวิภัตตินะครับรัตติงรัตติรัตติโย ทำไงเป็นรัตติง เดี๋ยวก่อนลงอังเสร็จแล้วก็ ไปแยกตั้งอีชื่อปะด้วย เตอิติกยาโปต้องมีการทำอะไรบางอย่างใช่ไหม แปลงอังเป็นนิขิตด้วยอังโมนิขิตังชระเปหิเห็นไหมชระ ชระปะเห็นไหม ชระ เปหิเห็นไหมตั้งแล้วเห็นไหม เพราะนั้น ไม่ต้องแยกครับไม่ต้องแยกนะที่เหลือเหมือนกันไหม เหมือนกันครับทำตัวรูปเลยนะ รติงสามเดอคือรติล้างรติลงอังทุติยาวิพาทด้วยกรรมเททุติยาตั้งอิชื่อปะด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอิชื่อปะแปลงอังเป็นนิคาหิตด้วยอังโปนิ หิตังชาราเปหิสาเรรูเปราติงแปลว่าซึ่งราตรีสู่ราตรียังราตรีสิ้นราตรีตลอดราตรีกะราตรีเฉพาะราตรีราติงสาเดคือราตรีรางราตรีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาตั้งอิชื่อปาด้วยเตอิตกยาโปหลังจากอิชื่อปะแปลงอังเป็นนิคาหิตด้วยอังโมนิกาหิตังชาราเปหิสาเรรูเปราติงแปลว่าซึ่งราตรีสู่ราตรียังราตรีสิ้นราตรีตลอดราตรีการาตรีเฉพาะราตรี ไม่ต้องแยกนะแปลงอังเป็น นิขิตเป็นนกครับนกก็หาที่เกาะนะ ราตรีครับ ราตรีสามเดอคือราตรีรังราตรีลงโยทุติยาวิปัสด้วยกรรมเททุติยาแยกเพนาตาออกจากสระอิด้วยปุปามาโททิตามาสารังสาเรนาวิโยชาเย ตั้งอิชื่อป่าด้วยเตอิติขยาโปหลังจากอิชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วที่ข้าอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิกาลโรเปสุติคังนำมยนาตาปะกะกะสระอีด้วยนะเยปรังยุเตสะเลรูเปรติแปลว่าซึ่งราติทั้งหลายสู่ราติทั้งหลายยังราติทั้งหลายสิ้นราติทั้งหลายตลอดราติทั้งหลายกะราติทั้งหลายเฉพาะราติทั้งหลายราติสับเดคือราติรังราติรงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาแยกเพียนาตาออกจากสรีด้วยผู้ปามาโตทิตามาสารังสเรนาวิโยจเยตั้งอิชื่อป่าด้วยเตอิติกยาโปหลังจากอิชื่อป่ารบโยวิภัตด้วยข้าปโตจายโยนางโรโปเพราะโยวิภัตที่ถูกลบแล้วติคะอีเป็นอีด้วยโยสุกาตานิการะโรเปสุติคะนำพยนาตาปกะกัสรีด้วยนเยปรังยุเตสาเรโรเปรติแปลว่าซึ่งราติทั้งหลายสู่ราติทั้งหลายยังราติทั้งหลายสิ้นราติทั้งหลายตลอดราติทั้งหลายกะราติทั้งหลายเฉพาะราติทั้งหลายราติโยสับเดคือราติรังราติรงโยทุติยาวิภัต ดิกรรมเตทุติยาสำเร็จรูปเป็นราติโยแปลว่าซึ่งราติทั้งหลายสู่ราติทั้งหลายยังราติทั้งหลายสิ้นราติทั้งหลายตลอดราติทั้งหลายกะราติทั้งหลายเฉพาะราติทั้งหลาย